โย สวัสดีครับ สวัสดีคนผู้ชมทุกคนนะครับ ผมพาเอง วันนี้เรากับเกม Anime World เหมือนเดิมฮะ ซึ่งแน่นอนครับ คลิปที่แล้วเราได้ทำคีระไปนะครับผม วันนี้เราก็เลยจะมารีวิวคีระให้ทุกคนดูนะครับผม นี่เป็น cosmetic ของคีระนะ โอ้โห เท่เกิน เท่เกิน ดู look นะครับ นี่ ไอ้น้องในเวลาวิ่งจะมีแสงวิ่งตามอย่างนี้นะครับ stat และพวกนี้ผมไม่ได้เสริมอะไรเพิ่มเลยนะครับ เป็น stat เปล่าๆเลยครับผม ตัวละครนี้จะเป็น skill เดโนครับ แล้วก็ Hidden Power ไม่มีทั้งสิ้นนะ ไม่ได้ Limit Break ไม่ได้อะไรนะ แต่ผมแนะนำให้ Limit Break เอา Cross Scale ให้สุดเลย แต่ damage ไม่ต้องพูดถึงแรงอยู่แล้วนะครับ ดู damage แรงสุดในเกมนะ โอเค วันนี้ไม่มีอะไรมาก เราต้องมา craft item นี้ก่อน ไอเทมที่ทำให้คีระเนี่ยสามารถกด skill ได้โดยการบึ้มทั้งบอร์ดก็คือไอเทมตัวนี้ครับ Reaper Apple craft เลยหนึ่งอัน เรียบร้อย เปลืองมาก เปลืองมาก แต่ว่าใช้ในการรีวิว เพราะฉะนั้นเราต้องทำนะครับ เราก็ได้อันนี้มาหนึ่งชิ้นอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหนแป๊บนึงนะ เอ๊ะ อ๋อ อยู่ในนี้ นี่หนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นนะครับ use for Emakira QR ability ครับผม โอเค เราก็จะไปทดลองกันที่ตรงนี้เลย ตรงไหน Event Stage ใช่ไหม Training Field นะครับผมโอ้กดไหนแม่ไม่ Start start โอเค กลับมาแล้ว นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นคีระวงของมันก็คือ สุดลูกหูลูกตานะครับ สุดลูกหูลูกตาเลยเดี๋ยวเห็นปะวงมันกว้างมากๆอ่ะ66ปะโอเค เราจะตั้งคีระไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ นี่วง66 damage เยอะมากนะครับ เป็น trillion เลยนะโอเค เรา summon มาเลย skill จะมีอยู่2 skill นะครับ อันนี้วางมามันจะ max เลยนะครับ ก็จะมี Q กับ QR เนาะ Q ก็คือ cooldown 6วินะ 40วิอ่ะเพื่อทำงาน activate ของ skill ครับก็คือรอเขียนชื่อจะตายนะครับแล้วก็ QR ก็คือต้องใช้ Reaper Apple นะครับ โอเค เดี๋ยว summon มอนมาเลย เอาสักนี่เฮ้ย summon มา summon ก็ summon โอเค summon มาละเนี่ยทีนี้เราจะมาเขียนชื่อกัน กดครับโบะเขียนไปครับเห็นปะแอนิเมชันเขียน แต่ว่ามันจะไม่ตายเลย เราจะคูณ3 speed ก่อนปึ๊บเดี๋ยวมันจะหายไปเองนะเรียบร้อยตายเป็นไงเท่ปะเท่ปะสมมติว่า summon มันรัวเนี่ย เราจะต้องเขียนชื่อรัวๆนะ Q อย่างนี้แต่ Q มันจะเขียนชื่อแอนิเมชันสวยนะเป็นไงเป็นไงเป็นไง อ๋อ cooldown มันจะเพิ่มเรื่อยๆเหรอ อ๋อ and increase โอเค ทางก็ลำบากหน่อยนะครับ โอ้ยคูณ5 speed ได้เลยเหรอ เพิ่งรู้เพิ่งรู้โอเค ทีนี้เรามาดู skill QR ดีกว่า QR นะครับ ต้องใช้เนี่ย Reaper นะครับ Apple กด QR ไป cutscene ขึ้นไหม นี่ไง เรียบร้อย คูณ5 speed ไป มันจะตายทั้งวงฮะ คูณ5ไป โอเค ดูดู เรียบร้อย เป็นตัวที่เล่นยากเหมือนกันนะสำหรับคีระนะครับผม ก็เป็นไง ไปหาทางมาได้นะคีระ cosmetic สวยดี ผมทำเพราะ cosmetic ล้วนๆเลยนะครับ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้กดไลค์กด sub ไปด้วยครับ เจอใหม่คลิปหน้าครับผม